ช่วงใกล้โค้งสุดท้ายแบบนี้นะคะ หลายพรรคการเมืองเปิดนโยบายกันมาต่อเนื่องค่ะพรรคเพื่อไทยก็เช่นเดียวกันวันนี้มีการเปิดแคมเปญใหม่นะคะ เป็นแคมเปญที่ชื่อว่า เอาลุงคืนไป เอาเงินในกระเป๋าคืนมาค่ะ เพื่อทวงคืนความสุขที่แท้จริงให้กับคนไทย แต่คำว่าลุงอย่างที่ได้โปรยไปนะคะ เขามีความหมายแบบนี้บอกว่าหมายถึงความเสียหาย ห้า ปีที่ผ่านมา และความคิดรวมไปถึงสิ่งเก่าที่ทำให้สิ้นหวัง เพราะประชาชนต่างมีความทุกข์จากปัญหาปากท้องหนักหน่วงและหนี้สินท่วมหัว แม้รัฐบาลคสช.จะพยายามปฏิเสธก็ตาม
นี่ก็คือช่วงชิงอ่ะช่วงชิงเด็กรุ่นใหม่หรือเปล่า
อ่า
แต่อาจารย์วิโรจน์ในฐานะที่ทำเรื่องความเท่าเทียมทางเพศนะคะ
พยายามที่จะนำเสนออะไรอย่างนี้
ก็ถ้าจะเปรียบเทียบลุงเป็นความคิดเก่าทำไมไม่เป็นป้าด้วยล่ะ
อ๋อ
เออ ใช่ไหม
เอาป้าคืนไป
มนุษย์ลุงมนุษย์
อะไรอย่างเงี้ย
มนุษย์ป้า
ป้าอะไรอย่างนี้
เออเอาป้าคืนไป
เออมนุษย์ป้าก็มาก่อนลุง
ฮะ
เอาความสุขคืนมา
อีกนะ
เอ้ยแบบผู้หญิงน้อยใจนะ
นะ นะ แม่นะอ่ะ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยนะครับก็บอกว่าเขาอ้างอิงข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยเองเนี่ยนะครับที่ชี้ว่ารัฐบาลใช้งบประมาณ สี่ห้า ปีเนี่ยนะแล้ว สิบสองจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาทและก่อนหนี้มหาศาลแม้ จี ดี พี ของไทยโตขึ้นแต่ประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศจนลงเกิดสภาพรวยกระจุกจนกระจายกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ได้เปรียบธุรกิจขนาดเล็กและ เอส เอ็ม อี มีหนี้เสียเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับประกอบกับการที่สภาพของเศรษฐกิจโลกจัดให้ไทยมีความเหลื่อมล้ำด้านทรัพย์สินเนี่ยมากที่สุดในอาเซียน ในกรณีนี้นะครับคุณหญิงสุดารัตน์ก็แถลงนะครับว่าหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเนี่ยก็จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจทั้งระบบด้วยการบริหารจัดการอย่างมืออาชีพจะสร้างการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่เป็นธรรมและสมดุลนะครับระหว่างเมืองกับชนบทไม่ออกนโยบายคิดสั้นและก่อหนี้มหาศาลให้ประเทศแบบลุงแต่จะดำเนินตามแนวนโยบายปรับหนี้เติมเงินลดภาษีและสร้างเศรษฐีใหม่นะฮะ
ค่ะคุณหญิงบอกด้วยนะคะว่าเรื่องของนโยบายที่สำคัญเนี่ยประกอบไปด้วยเรื่องการเพิ่มรายได้ เอส เอ็ม อี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้สิทธิพิเศษนอก อี อี ซี แก่ เอส เอ็ม อี ธุรกิจสตาร์ทอัพและ อีคอมเมิร์ซ จะลดภาษีต่างๆเป็นขั้นตอนด้วย รวมไปถึงเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อย บาทต่อวัน นอกจากนี้ยังมีเรื่องการเพิ่มเงินเดือนปริญญาตรีเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน เพิ่มราคาสินค้าเกษตรหลักทุกตัวภายใน หนึ่ง เดือน กำหนดราคาข้าวเปลือก หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเกวียน ยางพารา หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม อ้อย หนึ่งพัน บาทต่อตัน นอกจากนี้ก็จะลดภาษีน้ำมัน ลดต้นทุนการผลิตและค่าครองชีพไปโดยปริยายนะคะ พร้อมย้ำค่ะว่าหากคนตัวเล็กมีกำลังซื้อก็จะหมุนเวียนและกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบได้ ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนที่คุณหญิงสุดารัตน์พูดถึงนโยบายนี้กันค่ะ
ถ้า ให้ เราเพื่อไทยได้เข้าไปทำงาน เราจะสามารถพลิกฟื้นนะคะเศรษฐกิจได้ภายในหกเดือน ทั้งการปรับโครงสร้างหนี้ครั้งใหญ่ของประเทศทั้งการเติมเงินให้กับคนตัวเล็กประชาชนธุรกิจ เอส เอ็ม อี เกษตรกร และ แน่นอนค่ะเราลดค่าใช้จ่ายให้ ลดค่าครองชีพให้นะคะด้วยมาตรการที่เรากล่าวไปหมดแล้ว หกเดือนจะเห็นผล นะคะหกเดือนจะต้องเริ่มขยับตั้งแต่ราคาสินค้าเกษตรและหกเดือนเงินเดือนของพนักงานออฟฟิศจะต้องเริ่มขยับเพราะเราจะทำให้เศรษฐกิจดีนะคะและจะต้องไปเพิ่ม เงินในกระเป๋าให้เขาจับจ่ายซื้อของ พิจารณาค่ะต้องให้ประชาชนพิจารณาว่า จะอยู่อย่างสภาพแบบนี้ต่อไปกับลุงหรืออีกสี่ปี หรือว่าจะเอาลุงออกไปนะคะแล้วเอาเงินในกระเป๋าของเรากลับคืนมาเราจะทำหน้าที่ในการที่จะทำให้เห็นว่า มันหมดเวลาแล้วค่ะต้องเอาลุงกลับคืนไปแล้วนะแล้วเอาเงินในกระเป๋าของเรากลับคืนมาค่ะขอบคุณค่ะ
นอกจากนี้นะครับคุณกิติรัตน์ก็ให้ความเชื่อมั่นนะว่าพรรคเพื่อไทยสามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้เศรษฐกิจได้นะครับแล้วก็พิสูจน์มาแล้วด้วยโดยยกตัวอย่างนะครับการควบคุมราคาน้ำมันของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยในอดีตทั้งที่ราคาในตลาดโลกสูงกว่าปัจจุบันแต่รัฐบาลคสชเนี่ยต้องขึ้นภาษีน้ำมันเพราะไม่มีช่องทางที่จะหารายได้อื่นนะ
ค่ะ ค่ะยังมีคุณภูมิธรรมเวชยชัยด้วยนะคะที่บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์ว่าประชาชนจะเลือกอยู่กับสภาพชีวิตแบบเดิมที่เผชิญมาตลอด สี่ถึงห้า ปีหรือว่าเลือกที่จะออกจากสภาพที่เป็นอยู่เพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งจะทำได้ต้องใช้กลไกประชาธิปไตยเท่านั้นส่วนกระแสข่าวมีการเรียกเก็บบัตรประจำตัวประชาชนของชาวบ้านหรือการให้เปิดบัญชีธนาคารซึ่งเกี่ยวข้องกับการอ้างอิงนโยบายของรัฐนั้นขอให้ประชาชนและทุกฝ่ายร่วมกันจับตาตรวจสอบกันด้วยนะคะ
นะฮะ